สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะพามาชม Mu-X เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยเอาออกมาจากโรงช่างรีบมารีวิวให้ FC ได้ดูก่อนใครเลยสำหรับตัวรุ่น 1.9 DVD ขับ 2 ปี 2019 สีบรอนซ์นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวย นะครับเพิ่งเข้าร้านยังสวยเลยแต่ถ้าชงเสร็จนี่สวยกว่านี้แน่นอนใครที่กำลังมองหานะหรือกำลังจะตัดสินใจซื้อ Isuzu Mu-X นะนี่ลองดูคันนี้ก่อนนะครับสภาพสวยแต่สภาพจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันแต่ก่อนรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไปด้วยโอ๊ตรถมือ2นะครับมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดตัวรถเป็นยังไงคันนี้ได้ไฟหน้านะครับไฟหน้าที่เป็นโคมเดิมแบบโปรเจคเตอร์นะครับคือโคมเดิมคือยังไงนะครับมองด้วยตาเปล่ามันจะมีหมองเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปขัดออกอีกทีนึงนะครับแต่มันเป็นโคมที่ผ่านการใช้งานมาถ้ามันใสๆแบบเคลียร์ clean ๆเลยนะสันนิษฐานก่อนได้เลยว่าอาจจะเปลี่ยนมาเนาะแต่ก็ต้องมาดูว่าเปลี่ยนเพราะอะไรบางทีรถมันไม่ได้ชนแต่ไฟหน้าน่าจะมีอะไรไปกระแทกแล้วมันแตกนะครับแต่เนี่ยคือโคมเดิมนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม นะครับกระจังหน้าโครเมียมลวดลายเดียวกันกับตัวรุ่น Dionic เลย นะครับเนี่ยไฟคู่หน้าเดิมกระจังหน้าเดิมเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถนะครับสวยเดิมไม่มีชนไม่มีเบียด นะครับแล้วก็กันชนด้านล่างนะครับตัวกันชนนะครับ ตัวชายกันชนด้านล่างก็ไม่มีรอยกระแทกมานะครับไม่มีรอยกระแทกมา ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับ two-tone ดิสเบรก4ล้อ นะล้อแม็กเองเนี่ยคือไม่มีรอยเบียดนะครับเบียดขอบฟุตบาทอะไรพวกนี้ไม่มีมาไม่ไปกินขอบฟุตบาทมาแล้วก็ตัวยางเป็นยางของ Nexen ปี 22 นะครับยาง Nexen ปี 22 ก็ใช้ได้อีกระยะหนึ่งนะครับดอกยางยังถือว่าโอเคอยู่นะครับยังไม่ถึงตัวสะพานยางนะแล้วก็ช่วงล่างเดิมเลย ช่วงล่างเดิมนะครับอันนี้ช่วงล่างเดิมนะรีบติดต่อเข้ามานะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นเองออกได้ทุกอาชีพนะครับฟรีดาวออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะมาดูกันต่อ อย่างกระจกบานหน้าอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวภาษีหมดถึงมิถุนาปี 68 ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ราวแหลกหลังคานะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หลังคาไม่มีบุบไม่มีรอยกระแทก ด้านข้างกระจกติดฟิล์มมือจับเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม สภาพสวยเลย เหลี่ยมมุมคมสันตัวรถนะครับ มันอาจจะยังดูไม่เงานะตัวสีตัวรถเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าร้านอันนี้เข้าล้างเอาฝุ่นออกรอบแรกนะครับแต่เราจะเห็นได้เลยว่ารถมันไม่มีการชนหนักอะไรมาอยู่แล้ว นะล้อแม็กก็ไม่มีแบบไปเบียดฟุตบาทมาแล้วก็ตัวแชสซีเองก็ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อนะครับ แชสซีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ให้ดูก่อนนะครับ ไฟท้ายเดิมกระจกบานหลังนี่ part เดิม กระจกบานหลัง part เดิม ตัวหนังสือนะครับคำว่า Isuzu Mu-X นะครับ ตัวกันชนมีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ 2ตำแหน่งเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนนะ เซ็นเซอร์ถอยนั่นเอง นะครับเหลี่ยมมุมคมสันไฟท้ายสภาพดีไม่มีชน ส่วนภายในเรามาเปิดนิดนึงนี่เลย เบาะหลังพับได้นะครับ ตัวสภาพก็ถือว่าโอเค สภาพถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะสภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรถปี 19 19 20 21 22 23 24 รถ 6 ปี สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ มีถังดับเพลิงให้ด้วย นะครับ มีถังดับเพลิง มีช่องจ่ายไฟ power outlet นะครับ รายละเอียดด้านในนะครับ ไม่มีถลอกนะ มีคราบเลอะบางๆ เล็กน้อย เช็ดออกได้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ โครงสร้างด้านในตัวแผงประตูด้านใน ที่เป็นชิ้นงานพลาสติกนะครับ ถือว่าโอเคเลย มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานจริงนะครับ นะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานจริง แล้วก็ตัวโครงสร้าง สีด้านในจะด้านๆนะครับ หัวน็อตอะไรพวกนี้ก็จะเดิม หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม อันนี้คือโครงสร้างเดิมหมดเลยนะนี่ นะครับ ไม่มีชนนะ สภาพนี้ไม่มีชนแน่นอน แล้วก็ตัวฝาท้ายเอง เม็ดอาร์คกลมคมนะครับ แผงประตูด้านในไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยการกระแทก ตัว ชายขอบตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ไม่มีบุบ นะ ไม่มีบุบ ไม่มีสนิม โอเค โดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันต่อนะ ดูให้จบก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ดูให้จบ รายละเอียดตัวรถคันหนึ่งนะ ผมแนะนำแบบว่าให้ดูให้จบนะครับ เราจะเห็นสภาพรถจริง ๆ เลย เพราะว่าเวลาลูกค้ามาดูรถที่ร้านนะครับ แล้วมาดูรถในคลิปเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว นะ สภาพเหมือนกันอยู่แล้ว และอย่างคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมา ราคาดีด้วย 689,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 11,000 บาทเท่านั้นเอง ขอรายได้ 23,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย นะครับผมเนี่ยยอดจัดได้ 100%นะ หรือว่าถ้าใครที่แบบมีครอบครัวนะครับ รู้สึกว่าครอบครัวเริ่มใหญ่แล้วอยากได้รถครอบครัวอย่างพวก MU-X อย่างเงี้ย นะครับ คันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เลขไมล์แสนกิโลราคา 689 ป้ายแดงตัวรุ่นนี้อยู่ประมาณ1.3 ล้าน นะ อยู่ประมาณนี้ก็คือประหยัดได้เยอะนะ ประหยัดไปได้เยอะเลย ไม่ต้องไปออกรถป้ายแดงนำเงินไปทำอย่างอื่นได้นะครับส่วนต่าง นี่ เลขไมล์120,000แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ มีตัว cruise control นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงฝั่งซ้ายได้หมดเลย ไฟหน้า มีก้านไฟหน้าไฟหน้าเปิดปิดได้ใช้งานได้ปกตินะครับมีระบบป้องกันการลื่นไถลชะลอความเร็วขณะลงเนินกระจกพับปรับไฟฟ้า auto start stop นะครับ ตรงนี้วางขวดน้ำได้ขวดน้ำ7 บาท10 บาทเนี่ยวางได้ นะ แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถ จุดแต้มสีเดิมนะครับ ส่วนคอนโซลกลางเดี๋ยวผมให้ดูคอนโซลด้านตรงกลาง รายละเอียดของตัวคอนโซลตัวผิวคอนโซลสภาพสวย นะผิวคอนโซลสภาพสวยนี่มีที่เก็บของใส่พระคงพระเครื่องกระเป๋าตังวางได้หมดเลย นะครับเครื่องเล่น DVD นะครับ เครื่องเล่น DVD กล้องมองหลังใช้งานได้ปกตินะครับ มีช่องเสียบ USB AUX อยู่ตรงนี้นะนี่ช่องเสียบ USB AUX แอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกแล้วก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติพร้อม shift lock ตรงนี้กรณีแบบว่าเราจะเข็นรถนะครับไม่ต้องสตาร์ทรถนะดับเครื่องแล้วกดตรงนี้ shift lock ได้เลย เขาทำให้แล้วเรียบร้อย นะ คอนโซลด้านหน้ากล่อง cool box นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับรายละเอียดตัวรถ นะไม่มีตรงไหนที่มันชำรุดหรือว่ามันช้ำเยอะๆนะสภาพสวยอยู่เดี๋ยวไปปรับสภาพตัวเบาะเพิ่มเติมนะครับพวกคราบเลอะ นะโดยรวมน่าใช้ รถไม่มีเฉี่ยวชนหนักมากับเลขไมล์120,000แล้วก็ราคาไม่ถึง 700,000 นะครับ 689,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 11,000 บาท สำหรับคันนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับคันนี้ภายใน มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะครับมีจอขนาด10 นิ้วนะนี่มีจอกลางมีลำโพงคันนี้มีไหมลำโพงลำโพงไม่มีเป็นแอร์แทนตัวรุ่นนี้ยังไม่มีลำโพงแต่ได้จอนะครับแต่ได้จอมานะก็ลำโพงก็จะเป็นลำโพงที่อยู่รอบตัวรถ4 จุดอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่พักแขน เบาะสภาพสวยนะครับ มีฝุ่นพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปเช็ดออกอยู่แล้วนะครับโดยรวมเบาะ ตะเข็บยังสวยอยู่เลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดโครงสร้างเดิม แผงประตูด้านในก็สวยกระจกพาร์ทเดิมทุกบาน นะ นี่เลย เหลี่ยมคมสันขอบบอดี้เสาซี ไม่มีบุบไม่มีการกระแทกไม่มีการชนหนักนะ เดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองฝั่ง รายละเอียดนะครับตรงนี้จะมี เม็ดอาร์คแน่นนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงนิดนึงนะฮะปกติผมไม่ค่อยดึง นะเม็ดอาร์คกลมคมนะครับนี่โครงสร้างตัวรถ สภาพตามนี้เลย สภาพสวยตามนี้เลย โครงสร้างเดิม ไม่มีร่องรอยการชนหรือกระแทกหนักๆมานะครับตัวเบาะเองก็สวย นะตัวเบาะหัวเบาะเบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้แบบนี้ เวลาเราขึ้นไปนั่งที่นั่งด้านหลังเนาะเบาะก็จะพับได้แบบนี้มีพรมผ้ายางอะไรให้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็โครงสร้างเสากลางนี่โครงสร้างเสากลาง โครงสร้างเดิมนะครับ หัวน็อตตัวหนังสือชัดเจนนะ RB จุดแต้มสี QC พอเลื่อนลงมาก็จะเป็นตัว RA ตรงนี้นะครับ เดิมหมดเลย โครงสร้างเดิมหมดทุกจุด รวมถึงตัวเก้าอี้ตัวเบาะคู่หน้า ผิวสัมผัสตัวเก้าอี้เนี่ยสภาพดีมากนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่อมความร้อนด้วยนะของ Isuzu นะครับ แผงประตูนะครับ สติ๊กเกอร์ Isuzu ยังติดอยู่เลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ อันนี้คือของเดิม ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ แล้วก็รถเดิมเลยจากรายละเอียดที่ผมให้ดูนะครับ แต่ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวดูให้จบก่อนนะครับ เรายังมีรายละเอียดที่ต้องดูอีกหนึ่งจุด คือโครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง มีชนหนักมาไหม เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 1,900 นะ DDI Blue Power นะครับ 150 แรงม้า สภาพเครื่องยนต์คือคันนี้ห้องเครื่องเดิม สภาพสมบูรณ์เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่มีคราบเขม่ารั่วซึมอะไรต่างๆ ไม่มีเลยนะครับ ตัวหม้อลมเบรกนะครับ น้ำมันเบรกกล่องควบคุมระบบ ABS นะครับ หัวน็อต ตามซอก โครงสร้างนะครับ โครงสร้างด้านหน้า หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ คานหม้อน้ำสภาพเดิมนะเนี่ยทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาหัวน็อตไม่มีขยับ จุด mark QC จุดแต้มสีนะครับ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องทำงานปกตินะครับ แบตเตอรี่ได้เป็นของยูซ่ามา อันนี้เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งว่าใช้มานานหรือยังนะ พวกระบบไฟพวกนี้เดี๋ยวเราเช็คอีกทีหนึ่งไม่ต้องกังวลนะครับ เนี่ยทุกอย่างเดิมหมดนะครับเนี่ยแผ่นเพจนะตอกหมุดสีดำนะ แล้วก็โครงสร้างฝั่งด้านหน้าซ้าย โครงสร้างเดิมหมดนะเหลือเอาไปล้างเอาไปทำชงนะ ไปปรับสภาพนะครับ อันนี้คือเป็นรายละเอียดแรกเข้าของรถคันนี้เลยสติ๊กเกอร์นะครับจากโรงงานติดอยู่ 2 จุดนะครับรูน็อตกลมนะครับ ฝากระโปรงสวยสภาพเดิม ไม่มีตำหนิเฉี่ยวชนหนักเข้ามาเลยนะครับ สนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้อยู่ด้านล่าง ราคา 689,000 บาทนะครับสำหรับ Mu-X ปี 2019 คันนี้รถสวยมากนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ชงนะ แล้วก็ค่างวดนะครับ เรื่องค่างวดรายละเอียด ค่างวดตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทเริ่มต้นนะครับ ดอกเบี้ยต่ำ 2.39% นะครับ ใครที่รู้ตัวว่ามีเครดิตนะ รับดอกเบี้ย rate นี้ไปเลย ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับผมนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ ช่องโอ๊ตรถมือ 2 จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ